ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ปนาฬิกาประเรมอาชาชเป็นประชารัฐประเทศไทยทุกส่วนอยู่ร่วมคงไว้ได้ทั้งมวด้วยแคลหมยรักษาบันไทยไรักสง